หลายท่านพอเห็นที่ดินปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็เกิดอารมณ์อยากจะซื้อที่ดินขึ้นมาทันทีเลยหรือเหี่ยว บางครั้งเห็นทิวเขา ต่างๆนะฮะเห็นต้นไม้ต่างๆเห็นสวนต่างๆนะที่คนเขาทำกันนะวิวทิวทัศน์ต่างๆแล้วก็ พลันอยากจะอยู่ ในป่าในเขาหรือทำสวนผลไม้สวนโน่นสวนนี่บ้างนะครับหรืออยากพัฒนาเป็นการค้าการขายบ้างนะครับติดเขาติดดอยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าท่านควรจะซื้อที่ดินประเภทไหนบ้างนะครับ ถามว่าซื้อที่ดินดีไหมก็ต้องบอกว่าดีนะฮะการลงทุนอะไรที่มีจำกัดเหมือนที่ดินเนี่ยก็สามารถลงทุนซื้อที่ดินได้แล้วเก็งกำไรนะระยะยาวมันมีกำไรแน่นอนแต่นี้ปัญหาพอเราซื้อ ที่ดินเนี่ยนะ บางครั้งอ่ะถ้าเป็นที่ดินที่ เป็นสปก.นะ สี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือว่าของสำนักงานแปรรูปดินเพื่อเกษตรกรรมนะนี่เป็นภาพจำลองนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแล้วมาทำประโยชน์แม้จะทำเป็นสวนผลไม้แบบนี้นะ เออถ้าเราซื้อที่ดินเป็นสปก.สปก.คือ ที่ดินที่เป็นของรัฐนะครับ นะรัฐจัดสรรให้เอกชนหรือชาวบ้านเนี่ยนะประชาชนเนี่ยทำกินนะครับถ้าท่านซื้อที่ดินสปก.นะ ต่อจากคนอื่นเขาเนี่ยปัญหาก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าที่ดินสปก.เนี่ยเขาออกมาเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เอกชนเนี่ยนะหรือว่าชาวบ้านเขาขายที่ดินให้พวกนายทุนทั้งหลาย ไม่งั้นนายทุนจะฮุบหมดนะนายทุนมีกำลังซื้อดีกว่าอื่นที่ดินสปก.ส่วนใหญ่ก็มาจากป่าเสื่อมโทรม นะป่าไม้เราสังเกตดูอยู่ใกล้ภูเขาเหล่าดอยเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นที่ดินส่วนใหญ่จะเป็นที่ดินในเขตป่าไม้ป่าเสื่อมโทรมแล้วก็จะออกเป็นสปก.ให้ทีนี้ถ้าเราซื้อเป็นที่ดินเป็นสปก.เนี่ย เอ่อปัญหาก็คือ รัฐจัดสรรให้คนหรือชาวบ้านที่มีอาชีพเกษตรกรรม แม้แต่ข้าราชการก็ซื้อไม่ได้นะนักธุรกิจทั้งหลายที่มีอาชีพหน้าที่การงานรวยๆทั้งหลายซื้อไม่ได้นายทุนทั้งหลายซื้อไม่ได้นะ ซื้อได้อย่างเดียวคือชาวบ้านทั้งหลายที่ เป็น ชาวบ้านจริงๆแล้วมีอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรอยู่ในพื้นที่นะซึ่งพื้นที่สปก.สามารถทำประโยชน์ได้ทั้งเกษตรกรรมได้ปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรนี้ได้นะเขาจะจำกัดปริมาณนะจำนวนการถือครองที่ดิน นะของแต่ละคนว่าสามารถถือครองที่ดินได้ คนละกี่ไร่ ก็ว่าไปนะเพื่อปศุสัตว์กี่ไร่นะเพื่อการเกษตรกี่ไร่นะครับฉะนั้น ที่ดินสปก.เนี่ย สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ถ้าท่านซื้อตูมปุ๊บเนี่ยนะ ซื้อจากชาวบ้านเนี่ยนะซื้อต่อจากชาวบ้านมาเนี่ยที่เขามีอาชีพเกษตรกรเนี่ยนะ ปัญหาก็คือ มันเป็นที่ดินของรัฐนี่ฮะรัฐแค่จัดสรรให้ชาวบ้านทำกิน ฉะนั้น ท่านนายทุนไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยน มาเป็นชื่อของตัวเองหรือให้ชาวบ้านเขาโอนเป็นชื่อของตัวเองอย่างมากก็ทำสัญญาซื้อขายเปล่าๆนะครับ ดังนั้นท่านไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆในที่ดินนะทีนี้ถ้าเขาตรวจสอบเจอ ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการเพิกถอนทันทีนะเพิกถอนที่ดินเพิกถอน เอ่อการถือครองที่ดินแปลงนั้นเท่ากับว่า คือโดนยึดคืนประมาณนั้นนะยึดคืนหลวงปุ๊บเนี่ยหลวงก็ไปจัดสรรให้คนอื่นใหม่ต่อไปนะเหมือนปัญหาเยอะแยะหมดที่เราเจอรับ ทราบข่าวประจำซึ่งมีการยึด ที่สปกคืน จากนายทุนเนี่ยมหาศาลมากนะฮะฉะนั้นเนี่ย ฝากบอกทุกท่านนะครับว่า ถ้าท่านเสี่ยงซื้อสปกเนี่ย สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เนี่ยจากชาวบ้านท่านเจ๊งแน่นอน เขาตรวจสอบเขาร้องเรียนหรือมีชาวบ้านร้องเรียนหรือใครร้องเรียนเนี่ยท่านเรียกเงินคืนไม่ได้ด้วยนะเรียกที่ดินไม่ได้อยู่แล้วนะแถมเงินที่ท่านเสียไปเสียเปล่านะ กฎหมายเขาถือว่าการที่ท่านจ่ายเงินเพื่อซื้อที่ดินสปก เป็นการจ่ายเพื่อชำระหนี้โดยที่ท่านรู้อยู่แล้วนะว่ามันต้องห้ามตามกฎหมาย นะเมื่อนี้กรรม สัญญาในการซื้อขายที่ดินสปกเป็นโมฆะนะโดยเจตนารมณ์ของหมายคือไม่ต้องการให้โอนให้นายทุน พูดง่ายเสียทั้งขึ้นทั้งล่องนะทำประโยชน์ไปอย่างนี้นะปลูกต้นไม้เต็มไปอย่างนี้โอ้โห เสียบางทีคนเสียไปหลายล้านนะครับ นะเห็นไหมลงทุนไปอย่างทีเนี่ยไม่สามารถเรียกที่ดินไม่เรียกการครอบครองเรียกค่าลงทุน รวมถึงเรียกค่าที่ดินที่จ่ายไปจากชาวบ้านคืนด้วยนะนี่ต้องฝากท่านพิจารณาไว้นะ ซื้อสปกผิดกฎหมายไม่พอ นะท่านพูดแล้วเรียกว่าสูญเสียทุกอย่างถ้าเวลาเขาตรวจสอบเจอแล้วเพิกถอนนะ เงินที่ลงทุนไปก็คืนไม่ได้นะค่าที่ดินที่จ่ายไปก็คืนไม่ได้นะที่ดินก็ไม่ได้ ครอบครองทำประโยชน์ต่อไปอีกถ้าเขาเพิกถอน เผลอๆท่านต้องโดนขับไล่ออกอีกโดนสปกฟ้องเรียกค่าเสียหายอีกโอ้โหเรื่องใหญ่ฉะนั้น พิจารณาดูให้ดีนะก่อนจะซื้อที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะฮะมันต้องห้ามตามกฎหมายกฎหมายตกเป็นโมฆะทุกกรณีเรียกเงินคืนก็ไม่ได้เรียกค่าโอนก็ไม่ได้นะแถมถูกขับไล่อีกต่างหากนะพิจารณาให้ดีสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง สรุปให้เลยว่าอย่าซื้ออย่าขายกันเด็ดขาดนะครับ ผิดหวังแน่นอนนะครับเจ๊งแน่นอนนะครับสำหรับคนซื้อนะครับ